ค่ะวันนี้ก็อยู่ร้านที่กาแฟนะคะ ค่ะ ที่มุมสวยๆแบบนี้เลย ปกตินะคะเขาก็มีภายในร้านแบบนี้ค่ะ เป็นเซเว่นทุกเซเว่นนะคะแต่ แต่มันก็ต้องเมนูนะคะ ตอนนี้เราก็รอพี่เขามาส่งค่ะ คุณผู้ชม โอเคค่ะส่วนอันนี้นมปั่นค่ะ เรามากินกันเลยเราจะกินอันนี้นะคะ ที่ค่ะ นี่นะคะหลอดเขาจะสะพายมาแบบที่ตักแบบนี้เลย ก่อนนะคะ ขอ ชิมครีมก่อนนะคะ อ้าว ตักไม่ได้เลย อร่อยมากค่ะ ก็บ่อยๆนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมาดูนะคะ และอันส่วนอันนี้นะคะของแม่หนูค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมาก วิวสวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ มีดอกไม้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่องน้องการ์ตูนชาแนลด้วยนะคะ